เกษตรทางเลือกเป็นการทำการเกษตรอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่เกษตรเคมีดังที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เป็นการทำการเกษตรที่เน้นการใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และวัสดุคลุมดิน การผสมผสานการปลูกพืชที่หลากหลาย งดเว้น หรือลดการใช้สารเคมีสังเคราะห์ และสารเคมีกำจัดศัตรูพืชให้น้อยลง จนถึงขั้นไม่ใช้เลย ในพื้นที่ภาคใต้ส่วนใหญ่ เกษตรกรจะเน้นปลูกพืชเศรษฐกิจหลัก อย่างปาล์มน้ำมัน และยางพารามากถึง 90% แต่ในปัจจุบันราคาพืชเศรษฐกิจมีราคาผันผวน และมีแนวโน้มว่าราคาจะลดลงมากยิ่งขึ้นทุกวัน เกษตรกรในอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ จึงรวมกลุ่มกันเพื่อปลูกพืชทางเลือก ระหว่างที่รอให้ราคายางพาราสูงขึ้น และทางสถานีพัฒนาที่ดินกระบี่ได้เข้ามาให้คำปรึกษาด้านการปรับปรุงบำรุงดินก่อนเพาะปลูก
เกษตรกรของจังหวัดกระบี่นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะปลูก ปาล์มน้ำมันกับยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก แล้วก็เป็นลักษณะเชิงเดี่ยว แต่ในปัจจุบันนี้นะครับยางพารากับปาล์มน้ำมันเนี่ยมันมีราคาผันผวน แล้วก็มีแนวโน้มว่าราคาจะลดลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะยางพารา และทีนี้ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความเดือดร้อน ในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 11 กรมพัฒนาที่ดิน ก็มีแนวคิดในเรื่องเกษตรทางเลือกอยู่แล้ว ก็ได้เข้ามาสนับสนุนศูนย์เรียนรู้เทพพนมฟาร์ม โดยสนับสนุนในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน เพราะว่าดินตรงนี้เนี่ยใช้ประโยชน์มานานตั้ง 25-26 ปี เมื่อก่อนเป็นปาล์มน้ำมัน เรื่องอินทรีย์วัตถุเรื่องธาตุอาหาร มันก็เสื่อมโทรมนะครับ ในปี 60 นี้ก็จะสนับสนุนในเรื่องแหล่งน้ำที่จะเข้ามาช่วยศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ในการทำเกษตรทางเลือกให้เติบโตขึ้น แล้วก็เป็น แหล่งเรียนรู้ให้เกษตรกรรายอื่น ๆ ที่มีความสนใจครับ
เนื่องจากจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่น้อยกว่า 11 ล้านคน ปัจจัยสำคัญที่ต้องการคืออาหาร ดังนั้นเกษตรกรจึงเลือกที่จะทำการเกษตรทางเลือกเป็นพืชอาหาร เช่น ผักกินใบ ไม้กินผล แต่สภาพดินที่จะปลูกมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ สถานีพัฒนาที่ดินกระบี่จึงได้เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักจากวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ อย่างทลายปาล์ม มูลสัตว์ผสมสารเร่งซุปเปอร์พอดอ1ที่เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยกระตุ้นการย่อยสลาย ผสมในน้ำ 20 ลิตร คนนาน 10-15 นาที ราดสารละลายให้ทั่วกองปุ๋ย และสามารถนำไปใช้ในแปลงเกษตรได้ เมื่อปุ๋ยเปลี่ยนสีเป็นน้ำตาลเข้มหรือดำ ในส่วนของอัตราและวิธีการใช้ปุ๋ยหมัก หากเป็นพืชผัก ควรใช้ 4 ตันต่อไร่ หว่านให้ทั่วแปลงปลูก ถ้าเป็นไม้ยืนต้นให้ใช้ 20-50 กิโลกรัม หว่านรอบต้นในทรงพุ่ม เมื่อทำอย่างต่อเนื่องจะพบว่าสภาพดินมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น พืชผักเจริญงอกงาม ขายได้ราคาสูง เพราะไม่มีการใช้สารเคมี
ที่ดินที่นี่จากอดีตที่ผ่านมามันก็โดน ใช้ ปุ๋ยเคมีมายาวนานทำให้ดินเสื่อมคุณภาพครับถึงทางกรมพัฒนาที่ดินนะครับเขาก็เลย ช่วยกันมาพัฒนาโดยการ ส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักการทำปุ๋ยน้ำการทำ น้ำหมักชีวภาพอะไรพวกนี้ครับพอเราเริ่มมาใช้ การผลิตแบบ ชีวภาพอย่างที่เราคุยกันจากการ ส่งเสริมของกรมพัฒนาที่ดินเราก็ได้พืชผักที่ปลอดสารพิษมาพอได้พืชผักปลอดสารพิษมาปุ๊บราคาจำหน่ายมันก็ดีขึ้นทำให้ชีวิตของพวกเราที่มาเป็นสมาชิกของศูนย์เทพนมฟาร์มดีขึ้นครับ
นอกจากการปรับปรุงบำรุงดินแล้ว สถานีพัฒนาที่ดินยังแนะนำให้ปลูกหญ้าแฝกรอบแปลง เพื่อรักษาความชื้นและรักษาหน้าดิน อีกทั้งยังสามารถตัดใบแฝกไปคลุมดิน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินได้อีกด้วย การปลูกพืชอาหารของเกษตรกรที่อำเภอเขาพนม ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และได้กลายเป็นครัวของกระบี่ รวมทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆ ได้เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ